มาดูครับพัดลม เดี้ยงนะครับไม่หมุน ไม่หมุนนะครับ เลยทำให้ ความร้อนสะสมนะครับระบายไม่ดีพอนะครับปกติตัวนี้จะหมุนพร้อมแอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวทำการแก้ไขให้ครับ ครับมาดู Hyundai เอช วัน กันหน่อยครับอันนี้ก็ทำการ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ อันนี้ Hyundai ปี สองพันแปด นะครับเครื่องดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย นะ หนาวเลยนี่ฮะ เย็นนะครับโอเค มีฝ้าก่อทุกบานเลยนะ เห็นนะฮะ เย็นนะครับก่อทุกบาน โอเค มาดูอุณหภูมิ ในห้องโดยสารนะฮะอันนี้ก็ เจ็ดจุดสอง นะครับ เย็นนะครับเย็น นี่นะ เป็น เย็นเลย โอเคครับ นี่ก็เทสรอส่งงานนะครับ ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้นะอันนี้ก็ มาดูเกจกันหน่อยครับ เกจด้าน traction อยู่ประมาณสามสิบนะครับ high side อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่เลยนะ เห็นไหมเอ่ย ผมปิดไฟก่อนมันแยงตาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ สามสิบนะ นี่ก็ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค เนี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับ หกจุดเก้า แล้วนะ โอเคครับ ฝากร้านหนุ่มออโต้แอร์ด้วยนะครับตรงข้าม โรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมครับวันนี้ก็ สามทุ่มนะฮะ เคลียร์งานเสร็จพอดี โอเคครับ